ยืนทางใจเมื่ออายผ่านมา ก็ขอก็ทำเรื่อยมา เป็นตัวช่วยเติมแรงใจ ริน น้ำใจอ้ายบ่เคยแห้ง เป็นจังใด งานอยู่ไกลหรือบัวลายเอ่ย บ่ว่า คนทางนี้คิดฮอดหลายมา เป็นตัวช่วยเติมแรงใจ ริน น้ำใจอ้ายบ่เคยแห้ง ถึงแม้จะฝนตก คนนั้นเป็นคนแสนไกล
นิ้ว กริปแล้วนิ้วก้อยไม่หลุดครับ อันนี้เป็นสมิธโมเดล 60 นะครับ แกะโลโก้สัญลักษณ์ signature ลงน้ำทองกำเปลวแท้เคลือบไม่ลอก ลงน้ำทองในร่องลึกนะครับ เคลือบไม่ลอกครับ